อะไรกันอีก มันเป็นยังไง ฮะ ชอบหูบินใส่กันเนี่ย แองจี้ก็ชอบยุ่งกับพี่เขา อ๋อ รักพี่ รักจริงอะเราอะ รักสักพักก็หยุมหัวพี่ แองจี้ไปเล่นของหนูเถอะ ไม่ต้องยุ่งกับพี่เขาหรอก แหม วันนี้มันอ้อนพี่เว้ย หนูไปเล่นของหนูเถอะ ไม่ต้องยุ่งกับพี่เขา พี่มันนี่เขาไม่เล่นหรอก
นี่หูบินแล้วนะไอ้จี้มึงโดน
ไม่ต้องมาทำท่าอ้อนพี่เขาเลย เดี๋ยวพี่เขาก็ โมโห ขยุ่มเอานะ เอาละ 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 ต่างคนต่างไปลูก แองจี้ไปเล่นของหนูตรงโน้น แหม แองจี้ก็มาแกล้งไมโลอีก โอ้ย ไอเด็กคนนี้นี่เป็นยังไงวะ เกเรทุกคนเลย แองจี้ ไม่ทำไมโลสิลูก แกล้งทุกคนเลยเป็นไงล่ะลูกเอ้ย